สวัสดีครับ วันนี้วันที่1สิงหาคม 2563 นะครับ วันนี้อากาศก็อึมครึมครับ เมื่อวานก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อ คืนวันอังคาร คืนวันจันทร์นะครับที่ 27 กับวันอังคารที่ 28 ก็ มีฝนตกมาหนักเติบครับ เป็นการฝนตกหนักครั้งแรกนะครับของปี 2563 นะครับ ก็ วันอังคาร นะครับ เป็นวันหยุด พอดีผมก็ออกมาหน้าได้เอาน้ำใส่หน้าหลายเติบนะครับ โอ้น้ำไหลคล่อง ข้างหน้าครับเสียดายครับบ่ได้สูบใส่ <laughs> คิดว่าฝนมันสิมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็อากาศร้อนตลอดวันนะครับวันอังคาร กลางวันนี่ครับที่ฝนบ่ตกนะครับ อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ทะลุ40องศาทุกมื้อเลยครับ โอ้บ่มีสิ่งมีชีวิตใดทานทนได้เลยครับ ต้องหลบตลอดนะครับ ต้นไม้เหี่ยวแห้งเบิดครับ ฝนตกลงมาแล้วก็ มาเจอแดดนะครับ เขากำลังสิเป็นคือยังเป็นป่วยนี่นะครับ เขาก็ป่วยเป็นโรคนะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตเขา ยอด เขาน้ำน้อย1ไร่6ตันนะครับ ของ ที่ผมหยอดไว้วันที่31พฤษภาคมนะครับ ก็ครบ2เดือนพอดีครับ เบิ่งครับสภาพเป็นจังไดครับเดี๋ยวนี้ครับ ครับสำหรับเขาน้ำน้อย1ไร่6ตันของผมครับ สภาพเดี๋ยวนี้กำลัง ฟื้นตัวจากความแล้ง นะครับ บริเวณนี้ผมมาถอนหญ้าไว้ครับ ก็ กำลังสวยงามขึ้นมาครับ แต่ใบเป็นใบเหลืองๆนะ เบิ่งใบครับ นะครับ แต่เขาก็แตกกอกำลังแตกกอดีอยู่ครับ นะครับ อันนี้ สำหรับทฤษฎีเขาน้ำน้อยนะครับ ก็ ต้องมีน้ำหดนะครับเพิ่นท่านดร.เกิดเพิ่น หดน้ำทุกมื้อครับ หดน้ำก็จะเฮาหดน้ำผักนี่ครับ แต่ว่าของ ผมเบิ่งของสุดาฟาร์มนะครับ พอดีเพิ่นก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่ครับเพิ่นใช้วัสดุ10ตันนะครับของผมก็บ่พอ10ตันนะครับ อันนี้เบิ่งไล่ขวางครับ ของผมใส่ประมาณบ่ถึงตันนะครับ ต่อไร่นะครับ อันนี้ผมเฮ็ดงานหนึ่งก็ใส่ประมาณงานหนึ่งความจริงก็ต้องใส่2ตันครึ่งนะครับ แต่ผมใส่ไปประมาณ800กิโลนะครับ รวมกับปุ๋ยอินทรีย์อีก75กิโลนะครับ ก็ ตอนนี้ก็สวยงามดีครับแต่หญ้าค่อนข้างหลายครับ ด้วยอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งนะครับแล้วก็บ่มีฝนนะครับก็ถือว่าโชคดีครับ ที่รอดมาได้นะครับ ครับ อันนี้ก็ถอนหญ้าไว้ครับแต่ว่าหญ้าประเภท ค่อนข้างหลายนะ หญ้าทุกประเภทแล้วครับ ทั้งหญ้ากกหญ้ากับแก้ นะครับ แต่ว่าเขาก็เริ่มสิงามขึ้นมาครับแตกกองามครับ บางกอตายไปเลยครับเพราะว่าผมหยอดเป็นหาจุดนะครับอย่างกอนี้ครับเหลืออยู่3นะครับ กอนี้ก็เหลืออยู่4นะครับ เหลืออยู่4จุดนะครับจุดละ2เม็ดนะครับ บางกอนี่สิตายไปเลยครับนี่ครับกำลังแตกกอสวยงามนะครับ ครับแตกกอสวยงามครับ แต่ว่าใบเหลืองครับ ก็คือสิบ่แตกกออีกละมั้งนี่เนาะผมว่า นะครับมันเบิดเป็นล่าแตกกอแล้ว นะครับแต่กับบ่เนี่ยนะครับสิงหาคมนี้ นะครับ บานนี้ยาหลายๆสิจังไหนครับ ผมก็มี วิธีการ ได้หญ้าร่องเขาอยู่ครับ หน้าที่แปลงนี้นะครับหน้าแปลงนี้ก็ รู้สึกว่าสิเฮ็ดง่ายอยู่ครับเพราะว่า ได้ทั้งไล่ขวางไล่เง่านะครับ วิธีการได้หญ้านี่แหละครับอุปกรณ์ผมนะครับ หัวไดหญ้า เวอร์ชัน 4.0 นะครับ ใครอยากรู้วิธีการทำนะครับก็ เบิ่งในคลิปนะครับผมลงคลิปไว้ย้อนเบิ่งคลิปย้อนหลังนะผมนะครับ ผมมี2แบบนะครับแบบ ที่แรกผมที่เฮ็ดมาเฮ็ดแบบอันใส่เครื่องตัดหญ้าผม อันนี้ผมใส่ขออ่อนมากครับใส่เครื่องตัดหญ้าขออ่อนมากครับ เครื่องซีจังหวะนะครับ ผมสีล่อง ผมสีกะ บ่ล่องแหละครับเฮ็ดเลยครับ สำหรับแปลงหน้า หยอด เขา1 ไร่ 6 ตันนะครับเฮ็ดเช้านี่แหละครับ น่าสิแล้วอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละ แล้วมื้อนี้ก็ มาอัปเดตเขาน้ำน้อย1 ไร่ 6 ตันไหนเบิ่งกันครับโอ้ผมเบิ่งของสุดาฟาร์ม เพิ่นเอาน้ำขังไว้พอดี เขาเพิ่นละเน่าตายนะครับ ความจริงก็คือแค่หดน้ำนะครับ บ่ต้องมีน้ำขังนะครับเขาบ่แม่นพืชน้ำแต่ว่าจะเริ่มเติบโตได้ดีในน้ำนะครับ ของสุดาฟาร์มเพิ่น เฮ็ดไว้กำลังงามเพิ่นเอาน้ำขังไว้มันละตายมันเปื่อยลงนะครับเพราะว่า เขามัน วัสดุนะครับวัสดุเป็นปุ๋ยนะครับมันละลายถึงน้ำมันก็เปื่อยแล้วก็เกิดความร้อนนะครับ เอาละครับสำหรับ ไปเฮ็ดกะอย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าให้น้ำขังนะครับ เขาหนึ่งไร่หกตันนะครับ น้ำขังนะครับ แล้วก็แต่สำคัญต้องมีน้ำหดนะครับต้องมีน้ำตลอดนะครับอันนี้ของผมบ่มีน้ำระบบน้ำผม ก็มีหัวหดน้ำอยู่ครับ เคยหดน้ำอยู่นะครับแต่ว่าบ่ได้ผลครับเพราะว่าน้ำมันหน่อยซะเหลือเกินนะครับแห้งแล้งนะครับ แล้วมื้อนี้ก็สิได้หญ้าลองเขาก่อนครับ ได้หญ้าลองเขา เดี๋ยวจังสิมาอัปเดตกันครับว่าหลังจากได้หญ้าแล้วสิเป็นจังไดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคลิปนะครับชมคลิปเข้ามาเบิ่งคลิปในการทำนานะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมกำลังเริ่มขยาย ข้างบนนะครับผมจะเริ่มว่าสิเฮ็ดบ่อเลี้ยงหอยไว้นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงก็จังไปเบิ่งกันนะครับ ผักน้ำคะน้าครับต้นมะละกอ ออกลูกแล้วครับ นะครับ สองสามหลายต้นแล้วครับ 3-4 ต้นนะครับออกลูกแล้ว นะครับ แต่มีคนจองไว้แล้วครับไว้กินมาคุ้งเพิ่ม <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณานะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจต่อกันให้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ